มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คุณหญิงพจมานมาแล้ว เลี้ยวรถเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้า 18 กุมภาพันธ์ 2567 ขบวนรถของนายทักษิณพร้อมด้วย นางสาวแพทองธารชินวัตร และก็ นางสาวพินทองทา คุณากรวงศ์เคลื่อนออกจากชั้นใต้ดินของอาคารในโรงพยาบาลตำรวจหลังจากรถเบนซ์สีเงินของนางสาวแพทองธารเดินทางมาถึงโรงพยาบาลตำรวจเมื่อเวลา 5:08 น.โดยนายทักษิณปรากฏตัวอยู่บนรถยี่ห้อเบนซ์สีดำสวมใส่หน้ากากอนามัย เขาอยู่ในชุดเสื้อเชิ้ตลายตารางสีเขียว กางเกงขาสั้นสีดำ และมีอุปกรณ์พยุงคอ อุปกรณ์คล้องแขนด้านขวา โดยมีนางสาวแพทองธารนั่งเคียงข้าง และนางสาวพินทองทานั่งอยู่ด้านหลัง ขบวนรถนำนายทักษิณไปเลี้ยวเข้าสู่บ้านจันทร์ส่องหล้า เมื่อเวลา 6:33 น.เป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดบริเวณหน้าบ้านจันทร์ส่องหล้า ซอยจรัญสนิทวงศ์ 69 กทม เมื่อเวลา 9:50 น.ได้มีรถตู้เบนซ์สีบรอนซ์เงิน ทะเบียนรถ 4 ขไข่ ททหาร 2566โดยปิดม่านทึบทั้งคัน ซึ่งเป็นรถของคุณหญิงพจมานดามาพงศ์หรือว่าคุณหญิงอ้อ ได้ขับเข้าไปยังบ้านจันทร์ส่องหล้าท่ามกลางสื่อมวลชนจำนวนมาก ที่ยังคงเกาะติดทำข่าวอยู่อย่างต่อเนื่อง ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ